สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้เราพบกันใน เดือน มีนาคมนะครับในวันพุธที่เก้ามีนาคมสองพันยี่สิบสอง อยู่ด้วยกันนะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบห้านะครับโรมบทที่สิบห้า อีกหนึ่งบทก็จะจบในพระธรรมโรมแล้วนะครับ วันนี้ขอนำโรมบทที่หนึ่งถึงหกนะครับแบ่งปันกับเรา โรมบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงหกนะครับ ผมขออนุญาตอ่านในบางข้อบางตอนนะครับ ในข้อหนึ่งถึงสามนะครับ ได้กล่าวว่า พวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อข้อบกพร่อง ของคนที่อ่อนแอ ไม่ควรทำอะไรตามความพอใจของตนเอง เราทุกคนจงทำให้เพื่อนบ้านพอใจเพื่อประโยชน์ในการเสริมสร้างความเชื่อของเขา เพราะว่าพระคริสต์ไม่ได้ทรงทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์เอง ตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า คำพูดเยาะเย้ยของคนบรรดาผู้ที่ชอบเยาะเย้ยท่าน ตกอยู่แก่ข้าพระองค์ นี่เป็นถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบห้านะครับข้อหนึ่งถึงข้อสามแล้วก็ข้อสี่ถึงหกเนี่ยก็ได้พูดถึงเนื้อความที่สิ่งที่เปาโลเนี่ยได้เขียนหนุนใจนะครับเพื่อผู้เชื่อเหล่านั้นจะมีความอดทนมีความเชื่อมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอนำในหัวข้อที่บอกว่ายกระดับความเชื่อให้เข้มแข็ง ยกระดับความเชื่อให้เข้มแข็ง เราพบว่าเมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมครับ เราก็มีพี่น้องหลายคนที่เข้ามาเชื่อด้วยกันและเราพบว่าคนที่เป็นผู้เชื่อใหม่ก็ตามหรือคนที่เข้ามาเชื่อก่อนหน้านั้นแต่เนื่องจากว่าเขาได้ยึดถือ ข้อพระคัมภีร์บางข้อหรือกฎ ปฏิบัติบางอย่างจน เคร่งครัดนะครับหรือว่ารักษาข้อปฏิบัติบางอย่างอย่างดีเลยทีเดียวนะครับพระคัมภีร์ใช้ข้อความว่าควรจะอดทนต่อข้อบกพร่องของคนที่อ่อนแอไม่ควรจะทำตามใจของตนเอง นะครับ ดังนั้นนะครับ การยกระดับความเชื่อของเรานะครับในเช้าวันนี้หรือคนที่มีความเชื่อเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ย มีลักษณะอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาจาก ในบทโรมบทที่สิบห้านี้นะครับ เพื่อนะครับเราเองจะไม่กระทำให้ผู้ที่มีความเชื่อ ที่ รักษากฎบางข้อเล็กๆน้อยๆนะครับหรือรักษากฎบางอย่างในข้อพระคัมภีร์ นะฮะแม้ว่าอย่างเช่นเรื่องการ ดื่มการกินหรือ สิ่งใดก็ตามนะที่อาจารย์เปาโลพยายามเน้นอยู่เสมอและบทที่สิบสี่ได้บอกว่าอย่าทำให้พี่น้องของตนสะดุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างข้อที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่สำหรับการกินการดื่มหรือเป็นความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับเรื่องการกินการดื่มหรือการดำเนินชีวิตบางข้อบางตอนที่ไม่ควรจะไปรักษาจนเคร่งแล้วก็เอาความเคร่งของตนแหละมองดูคนที่ไม่ได้กระทำตามเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดไป นะครับอย่างเช่นเกี่ยวข้องกับการ เกี่ยวข้องกับอาหารที่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพนะบางคนไม่ไม่แตะไม่กินเลยแต่ว่าพระคัมภีร์หรืออาจารย์เปาโลก็บอกว่าถ้าการกินของท่านทำให้พี่น้องของคนอื่นสะดุดนะ ก็ไม่ควรกินดีกว่านะเพราะเรารู้แต่ว่าความเชื่อเรารู้อยู่แล้วว่าการดื่มกินที่เกี่ยวข้อง นะรูปเคารพเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับเมื่อเรากินด้วยใจที่ขอบพระคุณเราอธิษฐานขอการชำระ มันก็เป็นเพียงอาหารชนิดหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าการกินของเราทำให้คนข้างๆนะ มองเราในทางที่ไม่ดีหรือความเชื่อของเขาทำให้ตกต่ำลง พระคัมภีร์บอกว่าก็อย่าทำให้คนอื่นสะดุดอย่าทำให้คนอื่นรู้สึกว่าชีวิตหรือความเชื่อของเราเนี่ยกระทำให้เขารู้สึกบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณนะฮะดังนั้น คนที่มีความเชื่อเข้มแข็งแล้วนะครับ ประการแรกนะครับก็ก็เขาบอกว่ามีความอดทนต่อความเชื่อของผู้อื่นพระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า คนที่มีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อความบกพร่องของคนที่อ่อนแอนะ ฉบับนี้ใช้คำว่าควรจะอดทนต่อความบกพร่องของคนที่อ่อนแอ นะหมายความว่าเขาเองรักพยายามรักษากฎแบบข้อยุมยุมยิ้มยิ้มข้อเล็กๆน้อยๆนะคนที่เติบโตคนที่สามารถยกระดับความเชื่อให้เข้มแข็งแล้วเนี่ย เขาจะอดทนต่อความเชื่อของคนอื่นได้ นะครับไม่ใช่ว่าเรามั่นใจว่าเราอ่านพระคัมภีร์มาถูกต้องแล้วตีความถูกต้องแล้วทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเราเข้าใจดีแล้วและยืนยันความเชื่อของตนโดยที่ไม่ได้สนใจว่าความเชื่อของคนคนนั้นเขาอยู่ในระดับไหนนะครับบางครั้งการยืนยันหรือการพูดของเราก็อาจจะทำให้คนอื่นสะดุดได้ง่ายด้วยเหมือนกันนะครับยืนยันในความถูกต้องถูกต้องนะฮะถูกต้องนะครับการที่เรายืนยันในความถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ว่าการที่จะยืนยันโดยที่ไม่ได้ดูว่าคนคนนั้นสามารถจะรับได้ไหมในเวลานั้น นะครับก็อาจจะต้องใช้ เวลาใช้คำพูดหรือใช้การกระทำเพื่อจะสะท้อนความจริงเพื่อเขาเองจะเติบโตในทางของพระเจ้ามากขึ้นนะครับสองนะครับนอกจากว่าจะมีความอดทนต่อความเชื่อคนอื่นแล้ว ไม่กระทำตนนะครับ ให้ผู้ผู้เชื่อคนอื่นสะดุดนะ ไม่กระทำตนเองเนี่ยให้ให้ผู้เชื่อคนอื่นสะดุดนั่นเองนะอยู่ในพระคัมภีร์ด้วยเหมือนกันบอกว่าก็ไม่ควรทำตามความพอใจของตนเอง ก็ไม่ควรกระทำตามความพอใจของตนเอง สามนะครับเห็นแก่ประโยชน์และการพัฒนาผู้อื่นมากขึ้นนะ คนที่มีความเชื่อเข้มแข็งหรือคนที่สามารถยกระดับความเชื่อของตนขึ้นได้นะครับเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์และการพัฒนาความเชื่อของผู้อื่นมากขึ้น นะครับ สาม นะสามไปแล้วนะครับสี่นะครับสี่ก็คือ รักษาความเป็นหนึ่งเดียวกันไว้ พยายามจะรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกันไว้ด้วยความหวังด้วยความเพียรด้วยความอดทนหรือสิ่งใดก็ตามที่จะพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ของผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะเดินหน้าที่จะกระทำภารกิจของพระเจ้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ไปด้วยกัน ดังนั้นในเช้านี้เราพบว่าสิ่งที่คนที่มีความเชื่อเข้มแข็งหรือคนที่สามารถจะยกระดับความเชื่อให้เข้มแข็งได้นั้นนะครับส่วนใหญ่เราพบว่า เป็นการกระทำเพื่อผู้อื่นโดยส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นการใส่ใจผู้อื่นเป็นการอดทนต่อผู้อื่นเป็นคนที่จะไม่กระทำตนให้คนอื่นสะดุดเป็นคนที่เห็นประโยชน์แก่คนอื่นนะครับเห็นแก่การพัฒนาของผู้อื่นเป็นคนที่รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้อื่นที่เป็นผู้เชื่อไปด้วยกันเพื่อเขาเองจะเติบโตไปได้ด้วยกันโดยทางของพระเจ้านั่นเอง ดังนั้นในเช้านี้พี่น้องครับสิ่งที่เราได้ เรียนรู้ด้วยกันสั้นๆเราพบลักษณะของคนที่มีความเชื่อเข้มแข็ง เขาจะไม่ได้อยู่เพียงแค่ตัวเองเท่านั้นแต่ว่า ความเชื่อในการที่จะรักษาอย่างถูกต้อง การที่จะช่วยให้คนอื่นเติบโตได้นั้นเราจะต้องตระหนักถึงคนอื่นมากขึ้นนะครับว่าสิ่งที่เราแสดงหรือกระทำออกไปเนี่ยคนอื่นสะดุดไหมคนอื่นเขาคิดเห็นอย่างไรนะครับและเลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในการที่จะถ่อมใจในการที่จะสำแดงความรัก ของพระองค์นะครับกับผู้อื่นเพื่อเขาเองจะไม่หลงจากทางของพระเจ้าหรือเราเองจะไม่ได้เป็นหินสะดุดนะครับให้คนอื่นสะดุดเพราะการกระทำเพราะความมั่นใจของตนนะครับจนเกินไป แต่ว่าค่อยๆนำคนอื่น สร้างคนอื่นให้เติบโตและพัฒนาเขาไปด้วยกันนะครับนั่นคือในมุมของผู้เชื่อด้วยกันและในมุมของบางอย่างที่เราสามารถ ใช้เวลาในการพูดคุยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นความเชื่อหรือหลักข้อปฏิบัติบางอย่างที่ ผิดหรือว่าคนนั้นเข้าใจผิดจริงๆนะครับที่นำไปสู่ การสูญเสีย ความเชื่อที่ที่ ไม่ได้อยู่หลักตามพระคัมภีร์ผมเชื่อว่านั่นก็อีกเป็นอีกเป็นประเด็นหนึ่งที่สามารถจะคุยอย่างตรงไปตรงมาด้วยความรักของพระเจ้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านที่เราเองจะเติบโตด้วยถ้อยคำของพระองค์ในทุกๆวันและอย่าลืมนะครับและตระหนักว่า เราทั้งหลายเป็นคนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง เป็นคนที่สามารถยกระดับความเชื่อให้เข้มแข็งขึ้นโดยตระหนักผู้อื่นมากขึ้นใส่ใจผู้อื่นมากขึ้นและกระทำตนให้เป็นประโยชน์พัฒนาคนอื่นเสริมสร้างความเชื่อให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ขอถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบห้า ได้หนุนใจเราทั้งหลายที่จะเป็นผู้เชื่อที่มีความเชื่อเข้มแข็ง ยกระดับความเชื่อของเราให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นด้วยการอดทนด้วยการตระหนักถึงผู้อื่นมากขึ้นที่เราเองจะใช้ชีวิตของเราไม่ได้เป็นที่สะดุดของผู้อื่นหรือคนที่มีความเชื่ออ่อนแอขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานความหวังใจความเพียรที่เราจะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าต่อไปขอถวายเกียรติด้วยการกระทำด้วยความเชื่อที่เรามีเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงนำชีวิตของเราทั้งหลายด้วยเราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ